เสียของกิจการน่ะมันเกิดจากอะไร จริงๆตัวเริ่มต้นที่ถูกต้องที่ทำให้เกิดหนี้เสียมันคือความผิดพลาดที่ถูกต้องเลยนะ เรียกว่าผิดพลาดแบบถูกต้องเลยคือ การให้เครดิตตั้งแต่เริ่มแบบไม่ได้ลงรายละเอียดในการวิเคราะห์ข้อมูลคู่ค้า นั่นคือความผิดตั้งแต่เริ่ม คุณให้เครดิตผิดพลาดตั้งแต่เริ่มหนี้เสียมันจึงตามมาในตอนหลัง นี่คือคำตอบของการให้เครดิตที่ผิดพลาดจนกลายไปเป็นหนี้เสีย วันนี้คุณดูข้อมูลคู่ค้าก่อนให้เครดิตจากอะไร คุณดูแค่หนังสือรับรองแค่นั้นเพียงพอไหม คุณเคยลงไปดูรายละเอียดงบการเงินของเขาหรือเปล่า คุณเคยรู้หรือเปล่าว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนี้เคยมีสถานะเลิกล้างล้มละลายพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดบ้างไหม คุณรู้หรือเปล่าสัญญาณชี้วัดง่ายๆเหล่านี้ มันช่วยให้คุณให้เครดิตได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นนะ วิธีการง่ายๆ ข้อมูลง่ายๆที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนให้เครดิต ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ขอรายละเอียดได้เลยนะคะ
อย่าปล่อยให้ความเสี่ยงเกิดขึ้น เพียงเพราะคุณไม่เริ่มวางแผน ขอคำปรึกษาวางแผนตั้งแต่วันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระดีๆ มีแผนก่อนมีแผล